ตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า HONDA X_ADV 750 ครับรถคันนี้ครับต้องบอกว่าจดทะเบียนปี 2020 เลขไมล์ 33,000 กิโลเมตรแท้มาพร้อมกับของแต่งจัดเต็มครับจะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมมาชมมาเลยครับ เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมานะฮะมาดูครับ 33,069 กิโลเมตรแท้เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันครับ จอเรือนไมล์สวยใสครับไม่มีรอยขีดข่วนฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันไฟติดครบทุกดวงครับปุ่มกดก็สามารถใช้งานได้ตามปกติคันนี้มี traction control แล้วหัวโช้คสวยครับมาดูครับไม่มีรอยขันรอย service แผงข้อบนเดิมสวยครับนะฮะไม่มีรอยฝาปิดรูน็อตอยู่ครบเลยคันนี้ได้อุปกรณ์เสริมครับมาให้ด้วย นะฮะมาครับนี่ฮะนี่คือชุดกุญแจ keyless แล้วก็กุญแจสำรองนะครับรวมถึงกุญแจที่เปิดกล่องด้านหลังด้วยครับประกับไฟฟ้าเดิมตัวอักษรต่างๆไม่มีเลือนรางเลยครับชุดปลอกแฮนด์เดิมมาพร้อมกับนวมที่เป็นโฟมนุ่มๆแบบนี้ให้ด้วยมือเบรกฝั่งซ้ายเดิมกาดแฮนด์เดิมครับมือเบรกขวาเดิมเป็นแบบก้านเหลี่ยมไม่คดไม่งอกระปุกน้ำมันเบรกไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดร่อนประกับคันเร่งครับ ตัวอักษรต่างๆไม่มีเลือนรางเลยครับชุดคอนโซลกลางสวยครับตัวอักษรต่างๆไม่มีเลือนรางโลโก้อยู่ครบสติ๊กเกอร์ warning ครบนะครับแทบไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวเลยครับเบาะนั่งเบาะซ้อนครับนะฮะเป็นหนังเดิมครับไม่มีขาดไม่มีรูนะครับที่จับด้านท้ายนะครับสวยครับไม่มีรอยคันนี้มาเพราะกล่องด้านหลังแต่งครับจาก Angry Reno นะครับเป็นของแต่งและอุปกรณ์เสริมมาให้ด้วยครับตัวนี้คันนี้ครับมาพร้อมกับชิวหน้าแต่งนะครับทรงสูงขนาดใหญ่สีชาสวยครับ แล้วก็สิ่งสำคัญครับมาพร้อมกับนี่ฮะการไฟหน้าแต่งจาก SRC นะฮะ ไฟสปอตไลท์คู่หน้านะครับอีก1คู่นะครับแล้วก็ชุด crash bar ด้านหน้าและด้านข้างอีก1ชุดครับกระบอกโช้คสวยไม่มีรอยบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างเลยครับบังโคลนหน้าเดิมเป็นสีเดิมครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวยางด้านหน้าครับ จาก Pirelli Rosso 3ครับสภาพที่ประมาณ 90% นะครับเกือบเต็มนะฮะขอบล้อด้านหน้าครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับซี่ลวดสวย แทบไม่มีคราบสนิมเลยครับจานเบรกด้านหน้าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับกระบอกโช้คสวย ไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์คาลิปเปอร์เดิมสวยไฟทับทิมอยู่ครบครับชุดซับ fairing ด้านในครับแน่สนิทชิดทุกจุดแน่นอน fairing ด้านขวาครับมาดูครับสีเดิมครับสติ๊กเกอร์เดิมครับไม่มีฉีกขาดหลุดร่อนแตกร้าว crash bar สวยครับจาก SRC ทั้งชุดเลยครับยางรองพักเท้าไม่มีฉีกขาดหลุดร่อน fairing ด้านข้างสติ๊กเกอร์เต็มครบทุกจุดนะครับแผ่นอลูมิเนียมด้านข้างครับไม่มีรอยนะครับนี่ฮะสติ๊กเกอร์เต็มครบทุกจุดไม่มีรอยไม่มีแตกร้าวแน่นอนครับพักเท้าหลังเดิมที่สำคัญครับคันนี้มาพร้อมท่อแต่งจาก Termignoni ครับเป็นของแท้เบิกศูนย์แบบ slip-on อัตราติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่ง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งนะครับอัตราเร่งดีนะครับไม่มีสะดุดเลย โอ้โหสวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือว่าเก็บงานนะฮะจานเบรกด้านหลังเป็นร่องเพียงเล็กน้อยครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับขอบล้อด้านหลังไม่มีถลอกไม่มีดุ้งยางหลังครับจากพี่ลอสโซ่ทรี 90% นะฮะไฟท้ายเดิมสวยครับบังโคลนหลังเดิมศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนมาฝั่งซ้าย คันนี้นะครับชุดขับเคลื่อนด้วยระบบสายพานนะครับเปลี่ยนระบบใหม่นะฮะแล้วก็สวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือว่าเก็บงานนะฮะ มาครับคันนี้มาเพราะว่าตีนเป็ดด้านล่างแต่งนะครับมาดูที่ไฟด้านซ้ายก่อนสติ๊กเกอร์เต็มครบทุกจุดนะครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าว ครับเพจอลูมิเนียมเดิมสวยไม่มีรอยนะครับ fairing ด้านซ้าย นะครับสติ๊กเกอร์เต็มครบทุกจุดแน่นอนครับ crash bar เดิมสวยยางรองพักเท้าครับไม่มีฉีกขาดหลุดร่อนแน่นอนครับมาฮะซับ fairing ด้านซ้ายครับแนบสนิทชิดทุกจุดนะครับสภาพสวยจริงๆคันนี้กระบอกโช้คด้านล่างไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์ครับจานเบรกด้านหน้าก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยครับสัมภาระด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วยเอาละฮะคันนี้ เราเปิดราคาไว้อยู่ที่ 339,000 บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง 78,000 บาทฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าส่งฟรีค่าส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนเงินสดรถได้อีก รับแลกเทิร์นรถเล็กรถบิ๊กไบค์ทุกรุ่นนะฮะถ้าคุณหาอยู่สำหรับ X_ADV บอกเลยคันนี้ตอนนี้มีมาคันเดียวครับแล้วก็สภาพสวยของแต่งจัดเต็มใครหาอยู่รีบมาครับช้าอดแน่นอนแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ